สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟิล์มค่ะ
ฟิลค่ะ
วันนี้ฟิล์มนะคะจะมารีวิวเป็นขนมนะคะฟรุตเพนต์ Dinosaur Park ค่ะ
นี่ค่ะ
ซื้อมาจากไหนน้องฟิว
7-11 ตรง
นี่นะคะแพ็กเกจก็สวยมากเลยนะ เป็นไดโนเสาร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจก่อนเลยเนาะ นี่นะคะแพ็กเกจด้านหน้าค่ะ เขียนว่าฟรุตเพนต์ Dinosaur Park นะคะ ก็จะเป็นรูปไดโนเสาร์ใช่ไหมน้องฟิว
ค่ะ ค่ะมีทีเล็กแล้วก็คอยาวด้วย
มีแถม 3D ไดโนเสาร์ด้วย
โอ้
มีให้น้องสะสมถึง 4 สายพันธุ์
โห
ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ไดโนเสาร์8แบบกันด้วย น้องฟิวถ้าเราทานขนมเสร็จแล้วเราสามารถนำตัวกล่องด้านในนะ มาระบายสีได้ด้วย
อยากระบายสี
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
ค่ะ
อุ๊ยกลิ่นโคล่าออก
อะไรเนี่ย
นี่คือตัวขนมแน่นอน
อันนี้คืออะไรตัว 3D
อันนี้คือตัว
อ้าว
3D กับตัวสติกเกอร์ได้เหมือนกันด้วย
ได้เหมือนกันเลยพี่ฟิล์ม
อ๋อที่บอกว่าระบายสีนะคะ คือ
ด้านใน
นี่ด้านในเขาจะเป็นตัวรูประบายสีเราต้องตัดนะคะ
โอ้
ได้แล้วอุ้ยน้องฟิวสมมติว่า ถ้าเรามีครบ3ภาพอย่างเงี้ยเราเอามาต่อกันมันจะเป็นแบบว่าไอ้นี่ไหมดูดิ
น่าจะได้นะ
ฟิล์มได้เป็นรูปนี้ค่ะ
แกะให้หนูหน่อยพี่ฟิล์มโอ้ทีเล็ก
โอ้ เฮ้ยลายสวยกว่าพี่อะของฟิล์มนะคะได้เป็นลายนี้ค่ะ
ของน้องฟิล์มนะคะได้เป็นลายนี้ค่ะเป็นทีเล็ก
โอ้โห ของน้องฟิวเท่มากเลยนะ
ของพี่ฟิล์มเป็นคอยาว
ใช่ พี่ว่าเรามาดูขนมก่อนระบายสีดีกว่า
ค่ะ
นี่แล้วก็จะแถมเป็นสติกเกอร์ด้วยนะคะ
นี่เลย
น้องฟิวได้ตัวไหน
แต่นี่
เอ้ยพี่ได้ตัวนี้
แต่ตัว 3D เนี่ยเหมือนกันเลยนะ
นี่ได้ลายเดียวกัน พี่ว่ากินขนมก่อนพี่หิว
หิวค่ะหิวพี่ฟิล์มแกะออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นกลิ่นโคล่านะคะ
หอมพี่ฟิล์มงั้นเรามาชิมกันเลยดีกว่า
ชิมเลยค่ะ
ค่ะ
กลิ่นโคล่าไม่พอน้องฟิวรสชาติโคล่าด้วย
เปรี้ยวๆหวานๆกลมๆมาก
อร่อยนะคะฟิล์มชอบ
หนุบๆหวานด้วยเนาะ
เป็นขนมฟรุตเพนต์
ใช่เยลลี่มาก
ใช่
โอ้โหน้ำลายไหลโอ้ยพี่ฟิล์มงั้นเรามากินขนมแล้วก็มาระบายสีกันเถอะ
มาระบายสีกันเลยค่ะ
ค่ะเก็บก่อนเก็บ
พี่ถือไว้แท่งหนึ่งพอดีพี่กินเลยแล้วกัน
หนูเตรียมสีไว้แล้ว
นี่นะคะ ภาพของฟิล์มค่ะก็จะเป็นเบเชซอรัสนะคะ กับซอโรซอรัสค่ะ
ของน้องฟิวนะคะได้เป็น T-Rex
นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะมาระบายสีกัน
เริ่มแล้วนะ
ระบายสีใครทำสวย ใครทำสวย
ทำก้อนมีดก่อน
เราก็ระบายตามจินตนาการของเราเลยนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ
ของฟิล์มนะคะ เป็นไดโนเสาร์สายรุ้งค่ะ
ห
นี่นะคะ เริ่มจะสายรุ้งแล้ว
นูก็กำลังทำสายรุ้งเหมือนกันนะแค่นี้
ตอนนี้นะคะฟิล์มฟิวก็ระบายสีเสร็จแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
นี่นะคะสวยไหม
สวย
เย้
<laughs>
เฮ้ยนี่นะคะ ของน้องฟิวคือแบบเป็นเมืองสายรุ้งเลยนะ ของฟิล์มก็จะแบบอยู่ในป่านะ ทุ่งหญ้าโซน่า ต่อไปเราก็จะมาใช้ตัวสติกเกอร์นะคะที่เขาแถมมาให้เป็นตัวตกแต่งค่ะ
แปะสติกเกอร์ ค่ะ
จะแปะกับอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าฟิล์มฟิวจะมาประกอบในภาพระบายสีนี้
นี่นะคะของน้องฟิวค่ะ
นี่นะคะของฟิล์มค่ะเดี๋ยวเราจะมาแปะในตัวที่ระบายสีกันนะคะ
ค่ะ
เป็นฝาแฝดเลย สวยมากเลยตอนนี้นะคะก็แปะเสร็จแล้วค่ะก็จะเป็นฝาแฝดนะคะหันหลังให้กันด้วย
เดี๋ยวน้องฟิวนะคะจะไปแล้วนะคะตรงนี้ ตึง นี่ค่ะ
น้องฟิวเหลืออีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้เล่นกัน
คืออะไรเหรอพี่ฟิล์ม
ประกอบ 3D ค่ะ
โอ้พี่ฟิล์มขนมฟรุตเพชรก็มีของเล่นให้เล่นหลายอย่างเลยเนาะ
ใช่ค่ะมีทั้งให้ประกอบตัว 3D นะคะระบายสีแล้วก็ได้ทานขนมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือแปะสติกเกอร์
แล้วก็ ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็แกะมาเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะน้องฟิว
ค่ะ หวัดดีหวัดดีหวัดดี
หวัดดีอะไรล่ะเธอชื่อหวัดดีเหรอ
ว้าวฉันชื่อว่าสควิด สควิดแคนดี้
แป๊บพี่คิดชื่อไม่ทัน
ชื่อว่าแคนดี้ไหมฉันตั้งชื่อให้นะ
แคนดี้ก็แคนดี้
อุ๊ยเห็ดเพาะไหมนี่นะคะของน้องฟิวค่ะประกอบเสร็จแล้วนะนี่
นี่คือของฟิล์มนะคะรูปเดียวกันกับน้องฟิวเลยฟิล์มกับฟิวนะคะก็สนุกกับขนมฟรุตเพนต์มากๆเลยใช่น้องฟิว
ใช่ค่ะ
ทั้งได้ระบายสีกินขนมนะคะแล้วก็ประกอบ 3D แล้วก็แปะสติกเกอร์
นี่ค่ะสติกเกอร์
ใช่ค่ะสนุกมากเลยนะ
ค่ะมีจำหน่ายที่7-11ตึงเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มกับฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย